ขอรบกวนพี่แนะนำตัวก่อนนะครับ
ค่ะ พี่ชื่ออภัสราคงสมพงษ์นะคะ อยู่แผนก EWP อะค่ะ ทำงานเป็น Officer Administration ค่ะ
ครับผมแล้วอยากจะสอบถามความรู้สึกที่ได้จากการเข้ามาอบรมวันนี้ครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
อืมก็โดยรวมแล้วอะค่ะ คอร์สเนี้ยค่ะ เป็นประโยชน์กับ พนักงาน ทั่วๆไป ทุกระดับชั้น ในองค์กรเราเลย เพราะว่าหนึ่งเราได้เรียนรู้ว่าทำยังไงเราจะตั้ง password ให้ secure เล่น social network ยังไงให้มีประโยชน์แล้วก็ปลอดภัยกับองค์กร แล้วก็รวมทั้งอื่นๆที่ก็ยังมีtrick เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยในคอร์สนี้ก็อยากให้ ว่าไปแล้วโดยส่วนตัวแล้วอะค่ะอยากให้น้องๆพนักงานหรือว่าพี่ๆทุกระดับอะค่ะน่าจะมาเข้า คอร์สนี้ด้วยอะค่ะถ้าเป็นไปได้
ครับ
แล้วก็อยากจะให้ถ้าทางวิทยากรนะคะ อยากจะให้จัด แบบเยอะๆอะค่ะเพื่อที่แล้วก็โปรโมทให้พนักงานหลายๆหลายๆท่านมาเข้าอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้ว มีอะไรฝากไว้สั้นๆไหมครับอย่างเช่นสามคำเกี่ยวกับคอร์สนี้โปรเจกต์นี้ว่าเป็นยังไงบ้าง น่าสนใจแบบสั้นๆสามคำครับ
เจ๋งที่สุด
อืม
อ่า
ค่ะขอบคุณค่
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ะ